ที่คิดว่าเปิดมาแล้วควรจะสุ่มดีไหมนะถ้าลองเปิดดูก็ไม่น่าจะเสียหายเพราะว่าเราใช้บัตรฟรีเฮ้ยนี่มันกล่องทองอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่านี่คือตำรวจที่จะไปจับกูฮะหรือว่าเมียน้อยกูวะเมียน้อยเราไม่น่าจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจอะไรแบบนี้นะเป็นพยาบาลอะไรแบบนี้ปะไม่แม่ค้าตำบกหุงนะนี่มันท่าอะไรวะท่าใหม่นะ นี่ใครเป็นคนคิดท่าดีนะหมุนไปหมุนมานะมือพันคอตายนะเนี่ยข้างล่างรู้สึกว่าจะมีคนยิงกันนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเป็นมายังไงว่าไปยิงกันอย่างนั้นน่ะมึงไม่รู้เหรอว่าเขาก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันน่ะไปยิงเขาอย่างนั้นน่ะพ่อแม่เขาจะคิดยังไงลูกเขากำลังจะมีอนาคต ผมโดนยิงเพราะว่าขโมยจิ้งจกบ้านเขาครับโธ่ไอสัตว์มึงมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจังหวะนี้เขาจะมาแล้วนะครับอุตส่าห์นั่งกินน้ำชารอตั้งนานมาก็ดีแล้วมีอะไรจะถามชุดที่พี่ใส่คือชุดอะไรชุดตัวประยุทธ์เป็นทหารครับมึงจะพูดชื่อนี้ดิมันไม่ดีเหรอครับมึงรู้ไหมเมื่อวานมีคนพูดชื่อนี้คนข้างบ้านกูร้องไห้เลยเขาไม่ชอบเหรอครับเปล่าไอสัตว์หมากูไปคาบสากกระเบือเขาพอดีกำลังตำบักหุ่งอยู่เลยแย่จริงๆเลยนะสากไม่รู้มาจากไหน10 อันนั้นในบ้านกูต่อไปข้ามมอเตอร์ไซค์ไปกูด้วยนะหมานะแล้วน้องก็ถามว่าพี่วินไม่พากแล้วนะครับเลิกติดตามแม่งก่อนเอ้าบักหานี่ไหมก็สีภาคอยู่มันก็เพิ่งผ่านดราม่ายืมรหัสพี่ไอ้มามึงรู้ไหมพอมันเจอดราม่าปุ๊บมันจะมีกำลังใจทำงานได้ไงกูว่าคลิปนี้มึงว่ากูยืมรหัสพี่ไอ้แน่เลยวะพี่ไอ้บอกมันไปสิว่าผมยืมรหัสพี่ไหมคลิปนี้
ก็ไม่ใช่รหัสตัวเองนะครับนิดนึง
ล้อเลียนเสียงต้นสภาพพี่ไอ้ก็ไม่เหลือเลยสัตว์ <coughs> น้องชายน้องชายขี่รถตรงมาหาพี่ก็ระวังระวังด้วยเด้อ
ฉันจะไม่สนใจแกหรอกฉันชาร์จแก
มึงไปเอาความมั่นใจได้มาจากไหนวะเนี่ย
จะมาวิวเอ๊ะเอ๊ะ
น่าสงสารจริงๆเงิน 5,000 ก็ไม่ได้ยังกระโดดไปเหยียบระเบิดพี่อีกเนาะทำไมพี่รู้ว่าผมไม่ได้เงินก็กูจะไม่ได้เหมือนกันไอสัตว์ไม่จะเอาไปลงทุนสักหน่อย
ลงทุนอะไรนะครับ
ซื้อหมานะไปปล่อยวัดก็ในระหว่างที่เราเดินเล่นแล้วก็ไปเจอถังเปล่าๆถังหนึ่งนะตอนแรกก็ไปกะว่าจะใส่หรอกแต่พอดีเอาผ้าไปซักผ้าจะไปแห้งก็เลยใส่ดีมาก่อนเอาความจริงกำลังจำลองอยู่ว่าติดคุกเป็นยังไงเพราะด่าประยุทธ์เยอะอะไรทำไมนะ อ้าวแล้วมึงเป็นใครนะอะไรนะใส่แมสแล้วก็พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องไอ้สัตว์เดี๋ยวจะไปเป็นทหารเหมือนเดิมแล้วไปด่าเป็นนายกแล้วไม่ได้พูดอะไรยิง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 ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปครับน้องๆเฮ้ยเรามาสังเกตที่คิวดีกว่าเราสังหารไป6คิวเลยนะครับน้องๆเอาความจริงกูนั่งกบเกลื่อนความผิดอยู่เนี่ยไอ้สัตว์เขาไปเห็นหน้ากูเขาก็จับกูไม่ได้แล้วนักแคสเกมเสียงคุกแห่งประเทศไทยฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆไม่ได้ติดยาไม่ได้ทำความผิดไม่ได้ติดโควิดแต่เขาติดหอยเอาละครับตอนนี้ก็เหลือคนอยู่ไม่เยอะแล้วถ้าเขาไม่สังเกตเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าเราเป็นถังอยู่นั่นเองถึงพี่จะเป็นถังแต่พลังหำก็เหลือเฟือนะครับมีคนมาว่ะรู้สึกว่าเขาจะยังไม่เห็นเรานะเฮ้ยมึงอย่าเห่านะสัตว์
กับโกกับโก
กับโก้พ่อมึงหรือมันหมาไอ้สัตว์เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเราเดียขนาดนี้เราวงอยู่กับเราซะด้วย อ้าวอีกคนนึงไปไหนนะฉันหาไม่เจอเลยเนี่ยเพื่อนกูอยู่นี่กูปลอมไม่ถังเฮ้ยนี่เสียงแว่วแถวนี้เฮ้ย baby girl อ้าวอย่าวิ่งไปตรงนู้นอีกโชคดีแล้วกันนะเพื่อนกูดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันฉันไปหาจนเหนื่อยแล้วเนี่ยไปไหนกันหมดเนี่ย โชคชะตาทำไมทำให้ฉันไม่เจอคนนะฉันทำไมต้องเหนื่อยล้าขนาดนี้ฉันวิ่งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่แสนร้อนระอุ ขอโทษนะครับพี่ที่ขัดจังหวะถ้าพี่เสือหรือว่าสิงโตได้เป็นสารคดีนะแต่รู้สึกว่าจังหวะนี้เขาจะจ้องไปข้างหน้านะครับแล้วก็พุ่งไอ้วอไปสงสัยน่าจะเจอคนแล้วขอยืนดูได้ปะโอเคเห็นละ ไม่นะถังอะไรไปย่อได้วะเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอให้เขาปะทะกันก่อนนะครับว่าแล้วก็ออกมาจากไอ้วอจังหวะนี้ รู้สึกว่าเขาจะเตรียมพร้อมแล้วก็ตั้งไอ้วอไปอีกแต่ทางนี้วงมาแล้วจ้า ไปแล้วกูจากวันนี้ตั้งไอ้วอไปก่อนหนึ่งลูกเพื่อเข้าวงถังก็บังตั้งแต่กูเล่นเกมนี้กูไม่เคยสวมถังและยิงคนสักครั้งมาดูกันว่าจังหวะนี้เราจะจัดการกับศัตรูได้หรือเปล่าว้ายไอ้วอมันก็เยอะอย่ายิงกูนะเพื่อนฉันไม่ยิงก็ได้แต่กูยิงมึงนะกูเคยเห็นถังนั่งกินน้ำชามาเพื่อนไม่เคยเหรอเอาแหกตาดูสินี่คลิปนี้ก็มารีวิวถังแล้วว่ารีวิวชุดมาเนี่ยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ